ห้า Epic กองหน้าสายฟรี ที่ใช้งานได้โคตรโหดโคตรดีใน eFootball คนที่หนึ่งนะครับก็เป็นทางด้านของดีลูปนะครับใช่ไหมเออก็ดีลูปนั่นแหละประมาณนี้ โดยนักเตะคนนี้นะครับก็มีสไตล์ goal poacher นะครับก็เป็นกองหน้าที่ค่าพลังค่อนข้างสมสมดุลนะถือว่ามีค่าพลังที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้โคตรดีนะใครที่ได้ลองเล่นนะก็จะเป็น epic ตัวใหม่นะที่ใช้งานได้โคตรดีนะสำหรับดีลูปนะครับและคนที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของอินซากี้นะครับหรือว่านักกุ้งนั่นเองครับโดยอินซากี้นะครับก็จะเป็นนักเตะที่หาช่องได้โคตรดีนะครับแล้วก็มี speed ที่ดีนะครับจบสกอร์โคตรคมนะสำหรับอินซากี้นะครับและคนที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของไมเคิลแจ็คสันนะครับตัวนี้ก็เป็นนักเตะนะครับที่หาช่องดีมีความคล่องตัวนะครับมีความเร็วจบสกอร์คมกริบนะครับแต่ข้อเสียก็คือรูปร่างครับอาจจะเล็กไปหน่อยนะสำหรับไมเคิลโอเว่นนะครับและคนที่สี่นะครับก็เป็นทางด้านของเดียโก้ฟอร์ลันนะครับกองหน้าตีนระเบิดนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเล่นโคตรมันนะครับโดยฟอร์ลันร่างนี้นะครับก็จะจุดเด่นนะครับก็คือการจบสกอร์ได้สองเท้าแบบโคตรโหดโคตรแรงนะครับแบบเล่นโคตรมันนะสำหรับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับโอเคสำหรับใครนะที่สนใจที่จะซื้อหรือว่าจะขายนะครับ ไอ ดี เกมเปนะครับก็สามารถทักมาที่เพจของจิมมี่ efootball ได้เลยนะครับและคนสุดท้ายนะครับคนที่ห้านะครับก็เป็นทางด้านของกาเบรียลบาติสตุสตานะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เจอเกือบทุกเกมนะแล้วมันโคตรโหดโคตรอันตรายเลยตัวเนี้ยมีทุกอย่างนะครับในความสามารถในของกองหน้านะมีความเร็วความแข็งแกร่งลูกกลางอากาศรูปร่างหายช่องแบบยิงแรงคือแบบโอ้โหแบบครบเครื่องเล่นโคตรโหดอ่ะตัวนี้เป็นตัวฟรีที่โคตรจะคุ้มค่าสุดๆเลยนะสำหรับกาเบรียลบาติสตุสตานะครับ